แบบไม่หมดแบบไม่ได้หมดนะ
ก็ไม่ได้มองข้างตรงตารางลูก
อ่ะต่อไป
ก็ไปมองข้างๆเป็นช่องเพื่อนช่องอะไรนะ
จะ9:30แล้วอีก10 นาทีจะทันไหม อ่ะโอเคต่อไปคำว่าร่มจม ลอโอมอลมลมเอกร่ม
เด็กเริ่ม
จอโอมอจม อ่านว่าร่ม
เริ่ม
เริ่มจม
โอเคต่อไปคำว่ายิ้มกริ่ม ยอ อิมอยิม ยิมโทยิ้ม กอรออิมอกริมกริมเอกกริม ยิ้มกริ่ม ต่อไปคำว่า ซุ่มซ่าม ซออุมอซุมซุมเอกซุ่ม นักเรียนดูตามนะ ซออามอซามซามเอกซ้ามอ่านว่า ซุ่มซ่าม
ซ่า
ต่อไปคำว่าต้วมเตี้ยม ตออัวมอตวม ตวมโอต้วม
ตามคุณครูอ่านตามคุณครู
ตอเอียมอเตียม เตียมโอเตี้ยม
เตรียม เตรียม
อ่านว่า ต้วมเตี้ยมโอเค
เตรียม
ต่อไปค่ะให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมา เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะคะ นักเรียนที่เข้ามาวันนี้
ไปพร้อมกัน
ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งงานมาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมีการเช็คงานเหมือนเดิมค่ะ
สองสาม ก็คือ
ให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่22และ23ค่ะเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนฝึกอ่านทำ
แบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่22 23ค่ะ
อ่ะทำนี่ ทำนี่
มาดูในข้อที่2ใหญ่นะคะข้อที่2ใหญ่มีรูปมาให้ด้วยเดี๋ยวให้นักเรียนไประบายสีนะคะตอนส่งให้นักเรียนระบายสีด้วยนะคะตอนถ่ายรูปส่ง คำแรกมีคำว่ามะมาให้มะอะไรคะ
แล้วอะไรกินเปรี้ยว
มะอะไรคะ
มะขาม
มะขาม เติมคำว่าขามลงไปค่ะ ขออามอขาม
เพราะว่ามอขาม
ไม่เห็นเปิดอ่ะ
ๆไม่รู้ค่ะ
บัว
แม่
เปิดหมด
ต่อไป
โอ๊ต
มีรูปมาให้ค่ะ มีคำว่าโอมาให้ข้างหลัง ข้างหน้าจะต้องเป็นคำว่าอะไรคะ
ขอเสือ
อ๋อ
ส้มโอค่ะ
ค่ะ ส้มโอ
เดี๋ยว เอาคุณครูมา
คำว่าส้มโอค่ะ
ขอเสือโมมา เขาเรียนกันหมดแล้ว เหลือที่เนี่ย
ผู้ปกครองที่เข้ามาทีหลังนะคะ ให้น้องเปิดแบบฝึกหัดภาษาไทยเลยค่ะ หน้าที่ 22 แล้วก็ 23
อ้าว
หลังจากเรียนจบแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งงานเหมือนเดิมค่ะ ครูก็จะเช็คงานให้เหมือนเดิม
เนี่ย ไอ้เนี่ย
ต่อไปค่ะ
เอามันออกไปอีก
หน้าที่ 23 ค่ะ มีรูปมาให้ มีคำว่าผู้ข้างหลังมาให้ คือคำว่าอะไรคะ
ชมพู่
ชอบเนี่ยชม
ชมพู่ค่ะ
ชมพู่ค่ะ เติมคำว่าชมลงไป ชมพู่
เอาเร็วเขียนเพิ่มก่อน นะ
ต่อไปค่ะ เห็นรูปไหม มีคำว่าหัวมาให้ คือหัวอะไรคะ
ไม่
หัว
หัว
หอมค่ะ
ใช่ค่ะ เติมคำว่าหอมลงไป หออมหอม
ไปแล้ว
นี่อะไร
ปิดไมค์ยังปิดไมค์ด้วย
ค่ะ
ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ รูปสุดท้าย มีคำว่าไฟข้างหลังมาให้ จากรูปเป็นอะไรคะ
โคมไฟค่ะ
โคมไฟ คอโอมอโคม เติมคำว่าโคมลงไปค่ะ
โคมไฟ
โยงกดผิดเลย
ใช่ไหม
โยงกดตัวไหน กวนอินเหรอใช่ไหมนั่นแหละกดไลน์ meeting เลยกวนอิน
ต่อไป ให้นักเรียนมาดูข้อที่3ใหญ่นะคะ เขาจะให้เราเติมคำในมาตรากลมลงไปค่ะ เติมคำในมาตรากลมลงไป มาดูคำแรก อ่อน คำว่าอ่อนจะเติมคำอะไรลงไปดีคะ ที่เป็นมาตรากลม
อ่อนแอ
มาตรากลมจะต้องมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ
ตอบมาด้วย อ่อนน้อม
อ่อนล้า
ตอบคืออ่อนน้อม
คำเติมคำว่าน้อมลงไปค่ะ นออมอนอม นอมโค น้อม
นอมนไม่ถูกเนาะ
อ่าตอบได้อ่ยู่ตอบ
ใช
ต้องรอแม่
ทำไปพร้อมกัน ถ้าทำเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพ นะที่เป็นรูปหัวหอมชมพู่โคมไฟอะไรพวกนี้ค่ะ ให้ระบายสีเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งครูเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าประ ประปะอะไรดีคะ ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด
เดี๋ยวก่อน
คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะคำว่าประ
คุณ แล้วคุณ นี่
ประถม ถอถุงมอม้าถอโอมอถม
ตามคุณดูดิ
ให้นักเรียนเติมคำว่าถมลงไปค่ะประถม
นี่หนอ
ขอมอถงขอถงมอ
นี่ถอ
ถงมอม้า
ของชัดเนี่ย
เขียนดี
เอาเขียนตามครูเร็วๆแล้วนะ
ถอถุงมอม้าประถม
ๆอ่า ถง
อ่ะต่อไป มีคำว่ามะมาให้ นักเรียนจะเติมคำว่าอะไรดีคะ ที่มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกด
มะขาม
มะขามก็ได้
มะขาม
มะยมก็ได้ค่ะ จะเติมอะไรก็ได้เลือกหนึ่งคำมะขามหรือมะยม
ก็เขียนก็ได้ ก็เหมือน กัน
มะขาม
ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะเลือกได้หนึ่งคำ
มะขามค่ะ
ต่อไป มีคำว่าศิลมาให้ศิล จะเติมตัวอะไรข้างหลังดีคะที่เป็นตัว อยู่ในมาตรากลม
ทำ
ว่าอะไรดีเอ่ย
รอบอก
คำว่า ทำแต่ทำคำนี้ไม่ใช่ทอทหารสระอำแต่เป็นทอทง รอหันรอเรือสองตัวแล้วก็มอม้าค่ะ อ่านว่าศีลธรรม อ่ะ
ดูสิ
และท
ใช่ค่ะนักเรียนเติมทอทง รอเรือสองตัวแล้วก็มอม้านะคะ
ติดตาม
อ่านว่าศีลธรรม
ดู
ทำ
เอามา
ต่อไปค่ะ
กัน คน
คำว่าติด
ของ
คำว่าติด
เนี่ย
นักเรียนเติมคำว่าอะไรไปดีคะ
เนี่ย
มาเป็นตัวสะกด ติดตามเก่งมากค่ะ
ติดทำ
ค่ะติดตามตออามอตามเติมคำว่าตามลงไปค่ะ เติมคำว่าตามลงไปนะ ต่อไปค่ะ มีคำว่าใจข้างหลังมาให้ นักเรียนจะเติมคำว่าอะไรดีคะ
หัวใจ
คำว่าอะไรนะคะ
จิตใจ ตามใจครับ
ติดใจไม่ได้ค่ะ เพราะว่าติดตออีดอติด
ตามใจค่ะ
เออจริงเนาะ
ตรอมใจ ตรอมใจแปลว่าอะไรอ่ะ
ตามใจค่ะ
ฮะ ตรอมใจ ตรอมใจ
ค่ะ
ตรอมใจหรือว่าภูมิใจก็ได้ค่ะ คำว่าภูมิ
แล้วก็
ภูมิที่มีมอม้าสระอี แต่ว่าอยู่ในมาตรากลม
ต
คอ
รอ
หรือว่าจะเป็นตรอมใจก็ได้ค่ะตอรออมตอม
ส้มโอลูกสอเสือลูก สอเสือ
รวบรวบอะไร รวบอะไรรวบ
สอเสือมอม้าไม่โทบนสอเสือ
อ่ะต่อไปคำว่ารวบ รวบอะไรดีคะ รวบ
อช้างมอม้า
รวมค่ะ
รวบรวม รออัวมอรวม
ชอช้างลูก
เติมคำว่ารวมลงไปค่ะ
หัวหอม หออมหอม
ต่อไป มีคำว่าดีมาให้ข้างหลัง นักเรียนจะเติมคำว่าอะไรลงไปข้างหน้าดีคะที่อยู่ในมาตรากลม ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าอะไรดี ว่าอะไรดี
ผม
คงดี
ใจดีค่ะ
ไม่ได้
ใจดีไม่ได้ ไม่ได้สิคะเพราะว่า ตัวมีคำว่าดีอยู่ข้างหลัง
ตามใจค่ะ
ตามใจไม่ได้
ความดีค่ะ
ความดี ความดีค่ะคอวออามอความ เขียนคำว่าความลงไปค่ะ
ใจได้ไหมคะ
คำว่าอะไรนะคะ
ตามใจอะค่ะ
ตามใจ อ๋อ ถ้าเป็นข้อข้างบนได้ค่ะ
ใจเขียนเลยใช่ไหม
แต่ข้อนี้คือ ความดี
อ่ะอันนี้สวยอะไรต่อไปสวยอะไร
อ่ะ ต่อไป
งาม
9:40แล้ว อีกสองข้อ ต่อไปคำว่าสายค่ะ สายอะไรดีคะ ที่มีมอเป็นตัวสะกด
สายลม
สายลมค่ะ ลม สายลม
สายลม
สายลม ลมลอลิงนะคะ ลอโอมอลมค่ะ
ดอลิง
ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว มีคำว่าชาติมาให้ข้างหลัง เติมคำว่าอะไรดีคะ
คม
อะไรที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด
ครับ
คำว่าอะไรนะคะ
คมชาติ
ธรรมชาติ
ครูว่าเติมคำว่าธรรมชาติง่ายที่สุด ธรรมใช้คำเดียวกับคำว่าศีลธรรมเลยค่ะ
อืม
ทอธง
อ่าใช้
รอหัน แล้วก็มอม้าค่ะ
สองตัว
ธงแล้วก็รอเรือ
ใช่รอเรือสองตัวแล้วก็มอม้า อ่านว่า ธรรมชาติ นะคะอ่ะโอเค จบวิชาภาษาไทยแล้ว ให้นักเรียนระบายสี แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปงานของวิชาภาษาไทยส่งครูในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมค่ะ พัก 20 นาที เรียนต่อไป ตอน 10 โมงตรงนะคะ 10 โมงตรง คาบต่อไปจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ โอเคค่ะ